โอเคประมาณนั้นเดี๋ยวผมขอกด J ครั้งหนึ่งนะ
เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาคาถาลวงตา
สวัสดีท่านผู้รับชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมซินอีกแล้วนะครับผมกับการสอนลง mod GTA San Andreas นะฮะวันนี้มี mod หนึ่งมานำเสนอครับผมซึ่งเป็น mod ที่ผมเคยสอนลงไปแล้วนั่นคือ mod อิทาจินั่นเองจากนารูโตะนะแต่ว่าครั้งนี้มันเป็น mod ภาษาไทยครับผมเสียงจะเป็นเสียงไทยเลยนะครับนะ ก็ ผมจะบอกอะไรวะ <laughs> ลืมนะฮะก็ต้องขอบคุณคนทำด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เครดิตคนทำไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับอย่าลืมไป ติดตามช่องเขาหรือว่าไปกด ถูกใจเพจเขาด้วยแล้วกันนะครับนะโอเค เดี๋ยวเรามาสอนลงกันเลยนะครับต้องมี ไอ้นี่ก่อน GTA ก่อนนะครับแต่ว่าก่อนจะเริ่มอะไรทั้งสิ้นครับอย่าลืมกระทืบไลค์ครับผมกระทืบไลค์เลยตอนนี้เลยให้ถึง100ไลค์นะกระทืบเลยตอนนี้นะครับ ก็ ต้องมี GTA นะครับที่มี Clio แล้วนะก็สำหรับน้องๆนะฮะน้องๆใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดู คลิปวิดีโอของผมนะครับจะงงนะว่าเฮ้ยอะไรวะ Clio มาจากไหนนะฮะแล้วก็ต้องมีโปรแกรมนี้ด้วยน้องยิ่งงงเข้าไปอีกครับอ้าวไอ้หำเอ้ยเอา อะไรวะเนี่ยยังไงนะฮะให้น้องๆไปดูคลิปที่ชื่อว่า สอนลง mod พื้นฐานนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปพี่จะใส่คลิปนี้ไว้ให้นะฮะหรือว่าลิงก์ด้านล่างเนี่ยพี่ ใส่ไว้ให้นะฮะแล้วก็ไปโหลดได้เลยจะได้โปรแกรม นี้แล้วก็ได้ Clio ด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาลงกันเลยดีกว่าครับผม นะก่อนอื่นเข้าไปใน mod ครับผม มันจะบอกว่าให้ลงใน Clio นะก็ก๊อปไปทั้งหมดเลยนะครับ คัดลอกไป นะฮะ Clio นะฮะแล้วก็วาง โอเควางไปครับ เรียบร้อยนะ ส่วนต่อไป Data ครับผม Data แล้วก็ Map นะ โอเค LA Map LA นะครับโอเคน่าจะเป็นเมืองอะไรสักอย่างนะ แต่ผมจะไม่พาไปแล้วกันเพราะว่าผมจะโฟกัสกับ mod นะ โอเคนะ ส่วนต่อไปเราข้ามมาที่ไอ้นี่ก่อนนะฮะ GTA 3 เราไว้ก่อนเราข้ามมาที่โมเดลครับผม ก็ไปฮะเป็นเอฟเฟกต์แน่นอนอันนี้จำได้นะฮะบอกอยู่นะครับว่าเอฟเฟกต์ นะครับ วางลงไปเลย นะฮะแล้วก็เทคนี่ลงไปด้วยนะครับ1อัน คัดลอกไปครับ วางลงไปแล้ว นะครับใครที่ไม่ทันก็หยุดดูได้นะฮะ ส่วนอันนี้2อันนะครับก็ก๊อปไป นะครับ อันนี้จำเป็นด้วยป่ะวะไม่รู้นะฮะ วางลงไปก่อนแล้วกัน นะครับส่วน GTA 3 นะครับต้องลงด้วยโปรแกรมนี้นะฮะ ให้เราจำนะครับว่า เราตัวเกมของเราอยู่ไดไหนนะ ของผมอยู่ได E นะครับกด Open นะครับแล้วก็มาที่ได E แล้วก็ไปที่ GTA San GTA San อีกครั้งหนึ่งนะฮะของผมมันมีโฟลเดอร์ 2 อันไงนะฮะแล้วก็มาที่โมเดลครับผมแล้วก็ GTA 3 ตรงนี้มันจะเขียนอยู่นะฮะแล้วก็เปิดไปเลย แล้วก็กดลูกศรลงตรงนี้นะครับแล้วก็ไปที่ตัว mod ของผมอยู่หน้าเดสก์ท็อปนะ นี่ mod อิทาจิ นะฮะเข้าไปเลยแล้วก็ GTA 3 ครับผมแล้วก็ก๊อปทั้งหมดนะฮะแล้วก็เปิดเข้าไปแล้วก็เซฟครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันในตัวเกมกันดีกว่าครับผมว่าจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับไป โอเคตอนนี้เราอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับนะผมก็วาร์ปมาที่ชายหาดนะครับเนื่องจากว่าผมชอบชายหาดนะฮะมันเป็นที่ลง mod ได้ดีเลยนะครับจะสังเกตว่าพอผม test พวก mod ไอพวกการ์ตูนอนิเมะอะไรพวกนี้ผมจะมา test ที่ชายหาดนะครับเนื่องจากว่ามันวิวมันดีครับแล้วก็คนมันเยอะด้วยนะครับตอนนี้รอคน spawn อยู่นะฮะนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแปลงเป็นอิทาจิก่อนแล้วกันนะครับเขาบอกว่าให้กดบวกนะฮะเพื่อเปิดใช้ครับผมกดบวกนะเดี๋ยวผมลองกดบวกกดดู โอเคพอกดบวกนะครับจะเป็นแบบนี้นะฮะ โอเคทำไมภาพมันสั่นๆนะฮะเดี๋ยวผมขอ ดูแป๊บหนึ่ง โอเคผมก็ปรับสุดนี่หว่าเดี๋ยวขอปรับความละเอียดก่อนนะฮะแป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้ผมปรับความละเอียดแล้วนะฮะให้มันตรงกับจอนะครับ Full HD กันเลยทีเดียวนะครับโอเคก็อันต่อไปนะฮะ ก็เขาบอกว่าวิธีการกลับเป็นร่าง CJ ให้กด666 3 ครั้งนะครับ นะฮะ666ไหนไม่รู้นะฮะเดี๋ยวผมขอกดดู มันไม่เป็น <laughs> มันไม่กลับนะครับช่างมันนะครับข้ามไปแล้วกัน โอเคกดดอกจันนะครับเพื่อพุ่งไปด้านหน้านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดอกจันนะ โอเคนะ เย็ดเคเทสัตว์ มันเป็นการพุ่งนะครับเป็นการพุ่งนะเอาอีกครั้งหนึ่ง โอ้โหเทสัตว์รัสเซียเลยนะครับโอเค กดลบเพื่อถอยหลังนะครับ โอเคครับเหมือนการวาร์ปอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเคเรามาเริ่มคาถาแรกกันเลยดีกว่าครับผมกด K ครับผมตัว K นะจะเป็นคาถาไฟนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะฮะเอาคนตรงนี้เลยนะฮะกด K นะครับผม
ไฟสวรรค์เพลิง
สังเกตนะครับเสียงจะเป็นภาษาไทยเลยนะฮะ เรามาดูอันต่อไปครับผมกด L ครับผมกด L กด L จะเป็น ร่างแยกระเบิดนะฮะ โอเคนะ
เทวีสุริยา
นี่ครับผมเทพีสุริยาเย็ดเข้นะฮะเสียงไทยแล้วมันสุดยอดทางพร้าวมะพร้าวเผาเกลือมากนะฮะ โอเค เมื่อกี้ผมกดอะไรวะ
เนตรวงแหวนกระจกเงามือบุปผาคาถาลวงตา
โอเคครับผมกด J จะเป็นแยกร่างไประเบิดนะแต่ว่ากด L เนี่ยจะเป็นเทพีสุริยาครับในอันนี้ก็เขียนผิดมั้งนะครับของคนทำนะ โอเคประมาณนั้นเดี๋ยวผมขอกด J ครั้งหนึ่งนะ
เนตรวงแหวนกระจกเงามือบุปผาคาถาลวงตา
เรียบร้อยเลยครับตายโหงตายห่ากันเลย <laughs> นะครับโอเคนะฮะเรามาดูไอ้พวกเตะต่อยกันบ้างนะครับโดยการกด R นะไม่ใช่การคลิกนะครับกด R จะเป็นการพวกเตะต่อยอะไรแบบนี้ผมขอเตะดูนะกด R รัวๆเลยครับ หรือว่ากด R ค้างก็ได้นะ
ท้าไฟ ดอกเทียนกระแจ้ง
อ้าว <laughs> มันไปออกคาถาเฉยเลยนะฮะกด R เป็นการพวกเตะต่อยอะไรพวกนี้นะครับ นะ เรามาดูคาถาต่อไปครับผมคลิกขวาบวก I คลิกขวากับ I นะครับ หรือว่าเล็งนั่นเองเล็งแล้วก็กด I นะครับจะเป็นคาถาเรียกว่า คาถาลวงตานั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเหมือนคาถานี้ผมเคยสอนลงไปแล้วนะแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นะฮะโอ้มันเล็ง2ตัวเลยเว้ยกด I
นายตกอยู่ในคาถาของฉันแล้ว
เอาเฮ้ยโอ้โหเหมือนจะบั๊กนะครับเย็ดเข้โอ้โหร้อนเลยกูนะฮะมาหน้าจอแดงๆจริงๆตรงนี้มันจะเป็น เหมือนจะเอาคนไอ้ที่เราเล็งเมื่อกี้ไปอยู่ในป่านะครับแล้วก็จะมีไอ้นี่เล็งนะฮะเขาเรียกอะไรวะมันจะมีอีกาบินขึ้นมาแล้วก็จะมีมีดเล็งแล้วก็มาเสียบเราชุบชุบชุบนั่นจะได้ยินเสียงอยู่นะครับ นะ โอเคโอเคมันอาจจะบั๊กนิดหน่อยนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาลองกันอีกครั้งนึงว่าอันนี้เหมือนเห็นคนตายไหม นั่นแหละครับ มันน่าจะอยู่ที่ EMB ด้วยแหละไอที่ผมลงนะครับนะใครอยากดูแบบเวอร์ชันเต็มก็ลองไปดู ที่ผมเคยสอนไว้แล้วกันนะครับผมจะข้ามไปเลยนะฮะต่อไปก็ผมอ่านจันทราครับผมโดยการกดคลิกขวาแล้วก็แท็บนะครับอ่านจันทราน่าจะเป็นการที่ผมเคยสอนไปแล้วด้วยตัวนี้นะครับนั่นก็คือมันจะเอาแยกร่างมาแล้วก็เอาดาบเสียบจึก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 นะฮะเรามาดูกันใครเคยดูก็น่าจะจำได้นะ ใช่เลยแหละครับผมใช่แน่นอนอันนี้
อ่านจันทรา
นะฮะโอ้โห ภาพเหมือนจะบั๊กเหมือนเดิมเลยนะครับ มันจะน่าจะอยู่ที่ AMD ด้วยแหละ
ในโลกของอาจันทรา ทั้งช่องว่างเวลา และปริมาณผมควบคุมไว้ทั้งหมด จากช่องนี้อีก72 ชั่วโมง คุณจะโดนแทงไปเรื่อยๆ
โอ้โหนะครับมันได้ feeling มากนะครับเสียงไทยเนี่ยยัดเข้มากนะครับเหมือนเราเล่นมันจริงๆนะฮะในภาษาไทยนะครับ นะอยากให้เกมนารูโตะมีเสียงไทยบ้างนะครับนะโอเคนะก็ที่มันเป็นภาพเมื่อกี้น่าจะ bug เพราะว่าผมใส่ EMD ตัวนี้ด้วยละมั้งนะครับของน้องๆถ้าไม่ได้เล่นตัว EMD ตัวนี้นะน่าจะภาพน่าจะเป็นชัด นะฮะโอเคนะโอเคผมไปตัวต่อไปเลยนะครับก็คือ กระโดดบวก M นะครับจะเป็นคาถาไฟนะฮะเขาบอกว่าติดยากมากนะครับโอเคเรามาดูกันว่าติดยากไหมนะฮะกระโดด นะครับกระโดดแล้วก็ M อ๋อ เป็นกระโดดอย่างเดียวดีกว่า มันต้องกระโดดที่สูงๆหรือเปล่าวะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหไม่รู้นะ <laughs> เขาบอกว่าติดยากก็ติดยากแล้วกันนะฮะ M กับ K จะเป็นคาถาไฟครับเขาบอกว่าติดยากเช่นกัน
ไฟคือความเพลิง
ก็ได้อยู่นี่หว่า <laughs> นะครับโอเค นะฮะ M กับ M จะเป็นโดดโชว์เท่ๆนะครับ โอเคโชว์เท่ๆแล้วกันนะฮะ โอเคต่อไปก็เป็น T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  นะฮะหรือว่ากด T รัวๆจะเป็นคอมโบนะฮะที่กดยากสุดๆโอ้โหอันนี้เมื่อกี้มันยากแล้วอันนี้ยากสุดๆไปอีกนะครับโอเคมาดูกัน โอเคผมกดแล้วนะตอนนี้ผมกำลังกดอยู่นะได้ยินเสียงแป้นพิมพ์หรือเปล่า นะครับต้องเล็งด้วยหรือเปล่าไม่ต้องเล็ง โอ้โหยากสุดๆครับ 1 2 3 4 5 6โอเคไม่ติดเลยครับนะฮะโอเค เรามาข้ามไปเลยแล้วกันตัวนั้นนะฮะไม่รู้ว่ามันเป็นท่าอะไรนะเป็นคอมโบอะไรไม่รู้นะครับกด U ครับผมเพื่อเรียกแขนของซูซาโนะนะฮะซูซาโนะคืออะไรน้องๆน่าจะรู้จักนะเป็นร่าง แบบร่างอวตารนะครับของในเรื่องนารูโตะนะฮะ นี่ครับผมมันมีเป็นมือนะฮะมาปัด โอเค นะฮะแล้วก็กดเลข2ครับเพื่อลูกอะไรล่ะเพื่อเรียกซูซาโนะร่างเต็มตัวนะครับมาเรามาดูกัน โอเคเลข2ไม่ใช่เลข2ที่แป้นไอไม่ใช่เลข2ที่พวกตัวเลขนะฮะจะเป็นเลข2ที่ อยู่บนตัว W นะฮะ
แต่ครั้งนี้ ฉันจะเห็นไพ่ไม้ตายสุดท้ายของฉันบ้าง
ไอ้
เทพวายุไงล่ะ
เทพวายุไงล่ะ เป็นไงล่ะนะฮะคอมโบของซูซาโนะก็คือกด3รัวๆครับกด3ที่ บนตัว W เช่นเคยนะครับมาเรามาดูกัน นะครับ
ไฟความเพลิง
7K โหสัตว์ โอ้โหฟันทีแม่งกระจายนะฮะ แล้วก็ combo ไม่ใช่ combo ท่าของซูซาโนะจะมีด้วยกัน6ท่านะครับด้วยการกดเลข6นะฮะเป็นท่าแรกเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหปิวกันเลยทีเดียว 7K นะฮะเรามาดูใหม่ ตบแม่งเลย นี่บินเลยครับ 7K โคตรโหดนะฮะแล้วก็ไม่ตายนี่หว่ากดเลข7ต่อครับผมจะเป็นอันต่อไป โอเคไอ้เหี้ย มันซ้ำกับไอ้นี่ครับมอสเสกรถนะฮะน่าจะเป็นการปัดอะไรสักอย่างเดี๋ยวมาดูกัน เหมือนเป็นปัดเกาะอะไรพวกนี้นะฮะเอาอันต่อไปครับผมเลข5ครับ โอ้โหเหมือนเป็นการฟันรัวๆนะฮะฟันรัวๆ โอเคเรามาอันต่อไปครับผมอันสุดท้ายท้ายสุดกันแล้วเลข8ครับผมเลข8อ๋อเลข8เป็นการคายซูซาโนะนั่นเองนะครับนะให้กลับมาเป็นร่างปกตินะครับ กด666นะฮะใช้ไม่ได้ว่ะ666นะครับจะกลายเป็น CJ นะเขาบอกแต่ว่า มันไม่ได้นะครับนะผมชอบท่าพุ่งมากเลยนะครับท่าพุ่งตัวนี้ นะครับมันเท่มากนะครับนะ ก็ต้องขอบคุณคนสร้าง mod ด้วยไม่ใช่คนสร้างหรอกครับจะเป็นคนที่ แปลงเสียงนะครับเดี๋ยวผมจะลงเครดิตท่านไว้ให้ด้านล่างนะฮะท่านมาดูก็ ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ไงก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ผมรักผมแล้วอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกระทืบไลค์กันด้วยนะโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ผมอิทาจิผมขอลาไปก่อนนะครับเราจะปิดด้วยท่าอะไรดีนะฮะ เราจะปิดด้วยท่า ร่างแยกระเบิดแล้วกันนะฮะหรือว่าเอาเทพสุริยานะโอ้ผมกดอะไรได้เอาแล้วนั้นนะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย
คาถาไฟระวังเลย
ได้กระถาเพลิงเฉยเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย